อีกหนึ่งปัญหาที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาต้นแขนใหญ่ท่า workout อะไรที่โค้ชเคมี่อยากจะแนะนำในวันนี้คะ
วันนี้ก็คือมีท่า push up กับ tricep kickback นั่นเองนะครับ ก็เห็นพี่บอกว่ามีหลายๆคนเนี่ย inbox มาถามไปในเรื่องของท่า exercise ที่จะช่วยกระชับเนาะเราก็เลยเอาสองท่าที่นี้มาเนี่ยมาสาธิตในเรื่องของ ในการทำให้ถูกด้วยแล้วก็มาพูดถึงว่าสองท่านี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ทำผิดพลาดยังไงกันบ้าง
โอเคสองท่านี้นะคะจะช่วยทำให้อกชิดแขนเฟิร์มแล้วก็เก็บหลัง เก็บไขมันตรงที่มีบริเวณทางด้านหลัง ให้เฟิร์มกระชับค่ะใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคนะครับท่า push up นะครับก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่หลายๆคนเริ่มมีความนิยมแหละที่ในหมู่สาวๆจริงแล้วมีความสำคัญมากเลยคือ upper body เนี่ยต้องแข็งแรงด้วยเนาะอันส่วนใหญ่คือการท่าผิดก็คือหนึ่งเช่นการวางแขนเนาะนะครับแขนคือจะแคบไปนะครับแล้วก็ก้นจะโด่งสมมติได้เป็นอย่างเงี้ยแล้วลองงอศอกแล้ววางแล้วก็คือกดลงก็จะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยคือมันจะลงไหล่มากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แขนแคบไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก้นโด่งเนี่ยบางทีคือทำให้โหลดเนี่ยมันไม่ลงที่อกแล้วก็จะไปลงไหล่มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ตอนนี้เราทำไงให้มันถูกนะครับก็คือให้เรานึกถึงท่า plank เนาะถ้าจำคลิปที่ดูมานะครับตอนแรกๆเลยเวลาฝึก plank หลักการให้กันเลยคือ ต้องให้หลังตรงคราวนี้แขนกว้างๆกว้างกว่าช่วงไหล่เนาะมือตรงนะครับมือชี้ตรงนะ กดก้นลงมาให้หลังตรงนะครับอาจจะสไลด์เข่าไปข้างหลังนิดนึงแล้วกดก้นลงมาเป็นท่า plank โอเคเกร็งหน้าท้องไว้นะ กดไหล่ตรงนี้ลงมาอย่าให้ไหล่ยกขึ้นเราไม่ต้องการให้คุณแม่ขอร้องจำได้ไหมอันนี้นี่คือการจัด set up ก่อนการเคลื่อนไหวแล้ว คราวนี้เราต้องเรียกว่าสะโพกกับหลังเนี่ยศีรษะเป็นส่วนเดียวกันค่อยๆงอศอกด้านข้างแล้วก็ลงทั้งตัวเราสังเกตว่าแขนกับศอกของพี่แอนเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวอก ใช่อันนี้คือจะทำให้อกทำงาน สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบที่พื้นมันยังหนักไปนะครับนี่คือเป็น option คือเราอาจจะมีเก้าอี้นะครับ ในการที่จะลดในเรื่องของคานเนาะก็คือวางมือเหมือนเดิมเลยสังเกตว่ามือเนี่ยจะต้องกว้างกว่าช่วงไหล่ก็อยู่ในระดับอกเนาะถ้ามองจากด้านข้างเสร็จแล้วเนี่ยก้นเนี่ยต้องผลักลงมาให้เหมือนเราเล่นท่า plank นะครับแล้วก็ค่อยๆลดตัวลงมาทั้งตัวงอแล้วก็ผลัก อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะบริหารกล้ามเนื้ออกโดยที่จัดระเบียบร่างกายได้ไหล่ก็จะไม่ยกด้วยนะครับแล้วก็จะไม่เกิดแรงที่ไหล่หรือว่าคอนั่นเอง แต่ต่อมาคือถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันยังหนักเกินไป option นี้ก็คือเราก็อาจจะเริ่มเอาโต๊ะให้มันสูงขึ้นหน่อยหรือว่าจะไปที่กำแพงก็ได้เป็น wall push up ก็ได้ครับ
อีกท่าหนึ่งที่ช่วยกระชับหลังแขนนั่นก็คือท่า
tricep kickback นั่นเองนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำท่าที่ผิดก่อนนะคะ ที่หลายๆคนชอบทำผิดนั่นก็คือ
การที่เราต้องการให้ tricep ทำงานส่วนใหญ่ผิดพลาดทำยังไงครับพี่แอน
อย่างนี้เลย
คืองอศอกแหละแต่ว่าสังเกตไหมว่าแขนช่วงบนจะขยับด้วยนะครับอีกอย่างนึงคือบางทีคือยกไหล่บ่าเลยทำให้รู้สึกว่าปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับเดี๋ยวลอง reset ก่อนงั้นเหมือนเดิมเลยนะครับเซตท่า position ก่อนคือลองเราทำ shoulder pack คือหมุนไหล่แล้วกดลงก่อนปึ๊บ ยกขานิดนึงแล้วก็ค่อยจัดระเบียบร่างกายนะครับตัวลงไป เริ่มต้นเป็น4-5 องศาก่อนนะครับถามว่าจะลงลึกกว่านั้นได้ไหมก็ได้ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของร่างกายต่อมาโฟกัสในการดึงศอกขึ้นมา set up ก่อนดึงศอกสูง นี่คือการ set up ท่าถูกต้องแหละคราวนี้สิ่งสำคัญคือท่านี้ถ้าเราต้องการให้มันใช้หลังแขนเนาะเราต้องอย่าให้ส่วนอื่นขยับแล้วนะแต่ว่าหมายถึงว่าแขนท่อนบนเนี่ยจะต้องอยู่นิ่งนะครับพี่แอนลองเหยียดนิ้วก้อยไปข้างหลังแล้วก็งอแค่ศอกอย่างเดียว ไปโดยที่แขนข้างบนห้ามขยับนะครับก็จะสังเกตว่าอันเนี้ยเราจะไม่มีไหล่ขยับและ tricep ก็จะทำงานหรือหลังแขนทำงานเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ต้องระวังหลีกเลี่ยงคือเหมือนเดิมเวลาผู้ชายเดินผ่านห้ามแอบมองเนาะเก็บเนี่ยบอก
โอเค
เนี่ยพอบอกไม่ได้มองผ่านนี่ดูไม่แพ้เลยนะเราอะ <laughs> ก็คือหลังตรงไว้พยายามดึงศอกสูงไว้เพราะว่าท่านี้เราจะไม่ค่อยเห็นตัวเองพยายามนึกเลยว่าเราดึงศอกสูงครับอีกสองทีฮะ ไม่เชื่อก็ดูแขนสั่นแล้วนะทีหนึ่ง โอเคครับยืนขึ้นเป็นไง
โอเค ก็
หอบจริง
burn ค่ะ
นี่หอบจริงนะไม่ใช่หอบ
อันนี้เหนื่อยจริง อันนี้เหนื่อยจริงอะไรจริง
อันนี้ก็คือเป็นท่าที่ผิดนะครับแล้วก็วิธีการทำเช็คว่าทำไมถึงถูกของท่า tricep kickback นั่นเองครับผม
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ มีคำถามอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้คลิปท่าอื่นนะคะ เช็คได้เลยตรงนี้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่ inbox เข้ามาจะ inbox ตัดเลย อีกหนึ่งปัญหาที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะลดต้นแขนใหญ่
ถูกแล้วต้องแข็งแรง